ตอนผมมาเชียงรายนะครับพี่จุ๊บก็โทรหาผม บอกสุนิลอยากจะกินอะไรผมก็ว่าพี่จุ๊บอะไรก็ได้ผมเป็นคนง่ายๆ ผมก็คุยไปคุยมาคุยกันเรื่องสัพเพเหระผ่านไปสักพัก ผมก็บอกพี่จุ๊บ เวลาเราอยู่เชียงรายเนี่ยนะน้ำพริกตาแดงเป็นน้ำพริกที่แบบ แบบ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 ของประจำชาติอะของประจำเมืองอะแต่ทำไมเวลาเราอยู่ในร้านอาหารแล้วมันไม่มี พี่จุ๊บบอก สุนิลคุณอยู่ในโลกไหน ร้านภูแลของผมเนี่ยเป็นร้านเดียวในเชียงรายที่มีน้ำพริกตาแดง ผมบอกพี่จุ๊บ คิงจองเลย ฮาจะมากินก็คิง ไม่ต้องบรรยาย ไม่ต้องบอกว่ามันคืออะไร ถ้าคุณแน่จริงเดี๋ยวไม่เอาคุณแน่จริงไม่เพราะ ถ้าคุณน่ารัก ถ้าคุณอยากจะรักพี่จุ๊บคนที่เคย ตอนนี้ผมว่าตอนนี้เขาเขาเป็นคนที่หล่อที่สุดในเชียงรายนะฮะเมื่อก่อนนี่เขาหล่อที่สุดอยู่แล้วตอนนี้ก็หล่อแล้วนี่มีพุงนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะสอนเขาวิธีลดน้ำหนัก ก็มันทำร้านอาหารนะมันจะผอมได้ยังไงก็แต่กับข้าวมันแต่ละจานนี่นะ เด็ดสละเด็ดเด็ดสละเด็ดแบบโอ้ย ทุกคนครับมาเชียงรายต้องมาที่ไหนท่าน้ำภูแล